สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ มาเบิ่งน้องอุ้มบุญนอนค่ะ ดนละค่ะบ่ทันได้นอนเว้น เบิ่งท่านอนค่ะ เสียงดังบ่ได้เดี๋ยวตื่น สาวแก้มป่อง โอ้ย ตาสำบายแท้ พูดเอาดินมาให้ ลงให้อีกสองรถ เล่นไปเล่นมาก็อยากนอน บ่ได้นอนดนแล้ว กำลังเห็นอีกนั่นล่ะค่ะ ปกติเขาก็นอนช่วงกลางคืน มื้อนี้จั่งใดอยากนอนเว้น เฮ้ย <laughs> เฮ็ดจั่งใดจั่งซั้น ฮะ อ่ะนอนลงนอนลง ละ เออ หมู่ลงหมู่ลง เบิ่งค่ะ เอ้ย ท่านี่แม่เนาะ เป็นตาฮักหาย เป้า <laughs> โอ้ย คักหลาย ง่วงแฮง นั่น หลับบ่ลงแล้ว แม่มากวนแล้ว <laughs> หลับบ่ลงค่ะ เพราะว่าน้องเขาก็บ่ได้นอนดนล่ะค่ะ แต่ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ดนแล้วบ่ค่อยได้นอน นอนก็แป๊บเดียว สาวสวยบ้านตากลาง ลูกยังไวแท้ล่ะ คือบ่นอนอีก แม่ก็บ่ได้กวนได้ล่ะ เพราะว่าตอนกลางคืนเขาสินอนเร็วค่ะ ประมาณทุ่มสองทุ่ม สองทุ่มกว่าๆก็นอนแล้ว แต่กลางวันเขาก็บ่ค่อยนอนค่ะ ช่วงนี้กำลังเห็นนี่ล่ะ ตา ยืนหลับแล้ว สาวแก้มป่อง เบิ่งค่ะ ไปแล้วผุนเชียนให้แม่แล้ว อยากอายนอนบ่ บ่ได้นอนดนแล้วอยากอายนอน สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญค่ะ อันนี้เป็นผ้าถุงผ้าถุงได้มัดมีค่ะ เป็นผ้าถุงตีนแดงของกลุ่มแม่บ้านทอมือค่ะ มีหลายลาย แล้วก็เป็นเสื้อค่ะ เสื้อน้องอุ้มบุญ ฟรีไซส์ค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดมาให้พ่อได้เป็นค่าขนมให้น้อง ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ค่ะ ทางเพจพังอุ้มบุญ เฟซบุ๊กกะน้องอุ้มบุญอูด ไอ ดีไลน์กับเบอร์โทรพ่ออูดค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าแปดเจ็ดเก้าสองค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นจั่งใดตื่นขึ้นก็อยากเพิ่นก็เขาก็นอนตำนี่แหละค่ะ เพราะว่าก็แม่ก็บ่ได้กวนเขาดอก แต่เขาก็นอนแป๊บหนึ่งนอน
เอามันเอาเลขแน่เอา
<laughs> นอนนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้เขาบ่ค่อยนอนเว้นค่ะกำลังเห็นโดนแล้วเรื่องกินเรื่องใหญ่อุ้มบุญ หานำบ่ทันค่ะหญ้ากินดีเบิ่งตาเขาตากินเป็นตาแซ่บแท้เฮ้ยแก้มป่องป่องให้เบิ่งแม่จับแน่แก้มป่องป่องเด้อสาวสวยบ้านตะกลางเฮ้อคักหลายก็เป็นหญ้าพริกค่ะ ไปเกี่ยวมาอันนั้นก็เป็นสับปะรดมันก็หญ้าพริกเล่นดินดินเย็นสบายเลยอยากนอนคำคำจักหน่อยพ่ออูดกับสิพาย่างเลาะบ้าน สาวขาเลาะ ฝึกให้น้องเขาได้ชินกระทาง ต้องขยันย่างแน่ค่ะ ขยันพาออกเดิน ให้เขาชิน ถ้าแห้งบ่พาย่างแห้งแต่ตื่นแห้งค่ะ เวลาออกไปเจอรถคันใหญ่ๆมันเจออิหยังแปลกๆเขาก็สิตื่นแห้งก็ต้องพาย่างเลาะเล่นไปเรื่อยน้องอุ้มบุญก็บ่ทันได้เข้าโครงการดอกจ้า แต่ก็ยื่นใบสมัครไว้แล้ว เพิ่นก็สิเปิดรับ ปีงบประมาณใหม่ก็ประมาณเดือนกันยาตุลาพู้นล่ะเพิ่นจั่งสิเปิดรับ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้เข้าบ่ได้เข้า เพราะว่าช้างกลับมาบ้านหลายค่ะช่วงนี้ เพิ่นก็มาอยู่บ้าน เพราะว่าทางสวนเพิ่นก็ปิด นักท่องเที่ยวบ่มีเข้ามา สวนเพิ่นปิดเพิ่นก็มาอยู่บ้าน ก็ยื่นใบสมัครไว้หลาย ก็ต้องรอลุ้นเอาค่ะว่าเพิ่นสิรับบ่ก็ภาวนาให้เพิ่นรับค่ะ เพราะว่าพ่อน้องเขาได้ค่าหญ้าอุ้มบุญก็สองปีแล้วค่ะ เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ครบสองปีพอดี ได้ปีหนึ่งเดือนแล้วเฮ้ยแสบแห้งเบิ่งปากเขาค่ะ <laughs> คนงาม น้ำบ่ทันได้อาบ ไรน้อสิอาบน้ำให้ แม่แม่ เอฟ ซี คนใดน้อสิมาอาบน้ำให้อุ้มบุญ ท่านใดอยากมาเที่ยวมาเล่นบ้านน้องอุ้มบุญก็มาได้เด้อจ้า มาหาน้อง มาอาบน้ำให้น้อง เพิ่นก็เปิดแล้ว นักท่องเที่ยวก็ ก็มาเรื่อยอยู่จ้า ก็เห็นรถเพิ่นแล่นเข้าแล่นออกเรื่อยอยู่ เออ กินแซ่บแฮง เบิ่งขาทา เหยียบสับปะรดไว้ก่อน ขา ขาข้างหนึ่ง ฉลาดแฮง เหยียบแล้วก็ดึง มือหน่อยๆเพิ่น โอ้ยแซ่บเนาะสับปะรด พุ่น เอากินเลย หักก่อนค่ะ หัก เอ้า พุ่น กินยอด หูหมองแซ่บได้ยอดอ่อนๆ ก็ขอบคุณ สถานที่ค่ะ คชอาณาจักร ที่ให้น้องบุญแม่ฟ้าใสได้มีบ้านอยู่ ก็ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ที่ลืมบ่ได้ก็คือแฟนคลับสุผู้สุคนล่ะค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ ทางบ้านอุ้มบุญก็มีผลิตภัณฑ์ เป็นเสื้อ แม่ เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดมาให้พอได้เป็นค่าขนม เป็นเสื้อ free size ค่ะ แล้วก็เป็นผ้าถุงด้ายมัดหมี่ของกลุ่มแม่บ้าน ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ค่ะ ทางเบอร์โพอูดศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าแปดเจ็ดเก้าสอง ไอ ดี ไลน์กับเบอร์เดียวนี่แหละค่ะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามทางช่องพังอุ้มบุญ เป็นกำลังใจให้ ครอบครัวของน้องอุ้มบุญ สวัสดีค่ะ